นายอมรเทพจันจันทร์ ช่างยนต์ 101 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันงานซ่อมเครื่องยนต์แก๊สโซลีน นายเจษฎาเงินมูล ช่างยนต์ 201 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการควบคุมเครื่องกลไฟฟ้า นายบัญชานินพันธ์ ช่างไฟ 301 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ1เฟส นายจักริดแววฤทธิ์ ช่างไฟ 301 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมประเภทด้านพลังงาน นายอนุรักษ์วงแก้วมูล ช่างอิเล็ก 501 นายขนองเดชวงคำ ช่างอิเล็ก 501 นายสิทธิพงษ์ด้วงสาย พิเศษอิเล็ก 501 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ โครงงาน Safety Cutter นางสาวรุ่งนภาจันตา พิเศษก่อสร้าง 501 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันงานเชื่อมโลหะ นายสิทธิพลคำลือ ช่างกล 101 เหรียญทองการแข่งขันการออกแบบกราฟิก นางสาวจุฬาภรณ์นวลหงษ์ พค 201 เหรียญทองการแข่งขันการออกแบบเว็บไซต์ นายพงษ์พันธ์ ติ๊กปินโต คอมพิวเตอร์ 401 เหรียญเงิน 11 เหรียญได้แก่ รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟส นายธนากรอุตสืบช่างไฟ 301 เหรียญเงินการแข่งขันนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์โครงงานโต๊ะอเนกประสงค์ นายเฉลิมชัยสุยะสุข สถาปัตย์ 201 ธีรพงษ์คำวงศ์สถาปัตย์ 201 ณัฐวุฒิยอดวงเรือน สถาปัตย์ 201 นายธีรพัฒน์ชูสุทน สถาปัตย์ 301 เหรียญเงินการแข่งขันงานเขียนแบบเครื่องกล นายสืบศักดิ์เศรษฐนันท์วิศวะ 201 รางวัลการแข่งขันนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์โครงการเครื่องสไลด์เส้นมะละกอพีรวิทย์มารัตน์ จารึกอุ่นแอ รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เครื่องมือช่วยฝ่าฟืน นายณัฐวุฒิใจทิพย์ช่างกล 301 นายฤทธิไกรกัปช่างกล 301 เหรียญเงินการแข่งขันการออกแบบกราฟิก นายสุรศักดิ์ชัยชมพูห้องพค 401 รางวัลชนะเลิศโครงการแข่งขันทักษะฝีมือปี 2556 ของบริษัทฟิโนมอเตอร์เชิญประเทศไทยจำกัดได้แก่นายไพรัตน์บุญตาม นายชิตรงค์รัฐภัย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันถอดล้อรถยนต์งานมอเตอร์โชว์ 2013 ลำปางได้แก่ นายวิชัยคำทราย นายอนิรุทธแก้วคำสาย นายกิตปรีชากุมภาพันธ์